สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันในการเรียนออนไลน์นะครับชั่วโมงนี้เราจะเป็นชั่วโมง สุดท้ายของการเรียนในภาคเรียนที่2แล้วนะครับเพราะว่าเรามาเรียนมาถึงหน่วยสุดท้ายแล้วครับนักเรียนหน่วยที่6นี่หน้านี้เดี๋ยวในหน่วยนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลจากในหนังสือนะครับในเรื่องภูมิปัญญาของงานทัศนศิลป์นะครับว่างานทัศนศิลป์ ในท้องถิ่นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรภูมิปัญญาท้องถิ่นมีประโยชน์อย่างไรนะครับมีงานศิลปะอะไรบ้างแต่ ก่อนที่จะไปศึกษาเนี่ยนะครับครูก็จะ พูดรวมๆให้นักเรียนฟังก่อนนะครับโดยครูจะพูดรวมๆตั้งแต่ในหน้านี้เลยนะหน้า107นะครับให้นักเรียนฟังก่อนนะครับ เขาบอกว่าศิลปะก็คืองานศิลปะต่างๆนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเช่นงานปั้นงานวาดงานแกะสลักหรืองานก่อสร้างส่วนวัฒนธรรมคือสิ่งที่สืบทอดต่อกันมามีลักษณะเฉพาะตัวนะครับมีรูปแบบความเชื่อนะครับของตัวเองนะครับเช่นขนบ เช่นวัฒนธรรมการกินการแต่งกายนะครับเครื่องมือเครื่องใช้นะครับแสดงถึง ให้เห็นถึงความชัดเจนของศิลปะต่างๆในท้องถิ่นนั้นหรือในชุมชนนั้นนะครับซึ่งแต่ละภาคเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันนะครับก็จะสืบทอดต่อกันมานะครับตาม แต่ละภาคไปนะครับตาม ลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับ ของแต่ละภาคนะครับก็ภูมิศาสตร์ก็คือความสัมพันธ์นะครับระหว่างสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติในสังคมนั้นนะครับนะอย่างภาค อีสานก็จะมีการ ก็จะมีงานทัศนศิลป์อีกแบบหนึ่งภาคเหนืออีกแบบหนึ่งอย่างหน้าต่ออย่างในหน้า108ก็จะบอกว่านะครับ ขันโตกนี่หรือแอปข้าวอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นงานทัศนศิลป์ของภาคเหนือศิลปะท้องถิ่นของภาคเหนือเห็นไหมครับนี่อย่างนี้อาจจะเคยเห็นแล้วแต่ถ้าภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราก็คือกระติบข้าวเหนียวนั่นเองนะครับก็จะ คล้ายๆกันแต่ก็จะเรียกชื่อแตกต่างกันไปอันนี้เดี๋ยวนักเรียนค่อยๆอ่านศึกษาเองนะครับนะรวมถึง การก่อสร้างอาคารต่างๆด้วยนะครับนะ เรือนไทยอย่างนี้นะครับหรือตุ๊กตาดินเผา ดินเหนียวของเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ในหน้านี้ก็จะมีนะครับศึกษาเองนะครับครูยกตัวอย่างให้ดู นะ รวมไปถึง การงานทัศนศิลป์เนี่ยก็ยังสะท้อนวัฒนธรรมภูมิปัญญาชาวบ้าน ในภาคต่างๆของไทยที่เป็นเอกลักษณ์ตามความเชื่อนะครับของภาคนั้นๆนะครับอย่างการแกะ ลวดลายเครื่องปั้นดินเผาของช่างพื้นบ้าน นะร่มบ่อสร้างเนี่ยร่มจากกระดาษสานะครับจังหวัด ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นี่นะครับภาพนี้ นี่นะครับ นี่ร่มนี้อันนี้ก็เป็นร่มเขาเรียกว่าร่มบ่อสร้างอันนี้ก็ของภาค เหนือนะครับ นะครับก็ แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งงานทัศนศิลป์แต่ละภาคเนี่ยมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์อย่างไรเป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรม ผ่านทางงานทัศนศิลป์ของภาคนั้นๆนะครับ เป็นงานผลงานที่มีคุณค่านะครับ เพื่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับนะอย่างขอย้อนมานิดนึงอย่างเครื่องอย่างอันเนี้ยเครื่อง จับสัตว์น้ำเนี่ยนะครับก็เป็นการคิดค้นจากภูมิปัญญาชาวบ้านในการหาปลาจับสัตว์น้ำนั่นเองนะครับนะเห็นไหมครับอันนี้ประโยชน์ของงานทัศนศิลป์นะครับนะแล้วก็ ประโยชน์อีกหลายข้อเลยนะครับนะเป็น ผลงานที่มีคุณค่า ต่อคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเราเนี่ยในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ควรจะเรียนรู้นะครับแล้วก็รักษาให้คงอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแสดงถึงลักษณะในการดำรงชีวิตของแต่ละท้องถิ่นของภาคนั้นๆนะครับนะอย่างภาคใต้ก็จะเป็นหนังตะลุงมีเรือกอและนะครับมีผ้าบาติกเนี่ยยกตัวอย่างนะครับนะส่วนภาค ต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยนักเรียนศึกษาดูจากในหน้านี้ซึ่งครูจะพูดคร่าวๆนะครับจะไม่มาอ่านให้ฟังทั้งหมดนะครับเมื่อศึกษาแล้วครูจะให้ทำงาน1ชิ้นนะครับคือในหน้า112ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพตอบ คำถามที่สัมพันธ์กันก็จะมีภาพอยู่ทั้งหมด4ภาพ แล้วก็จะมีข้อความอยู่ให้นักเรียนโยงเส้นใช้ไม้บรรทัดโยงนะครับ ให้ทำแค่หน้าเดียวในหน่วยนี้ นะครับในหน่วยนี้แล้วก็ ส่งไปเก็บคะแนนด้วยนะครับในหน้า112นะครับหน้า112นี้นะครับเก็บคะแนนด้วยส่งเพิ่มลงในอัลบั้มนะครับก็เป็นการเรียนออนไลน์ ก็จะปิดคอร์สแล้วนะครับในชั่วโมงนี้เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในการเรียนครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ